There was abundance that was used as a source of water for some Muang Thong to live in. Currently is location of Ban Muang Phuey, Muang Phuey Sub-District, Si Somdet District of Roi Et.
ผ่านไปกับปันกินเมืองใหญ่หัวเมืองที่สองบอกไว้ มาตุ่มห่วงบุญ เมืองเปื่อยพุ่นข้าวก่อนสำคัญตามตำนานมีมาสื่อนอนน้ำใหม่ สื่อว่าเมืองเปื่อยไห่น้ำเมืองปางกอมีพญาสืบสางห้องบานสืบนคร บางตำนานเก่าย้อนประวัติเก่าเป็นมาสื่อต่างแดนนาคราตามแต่คนสิลือเบา ปัจจุบันนี้ละเจ้าตำบลใหญ่เมืองเปื่อยขึ้นอำเภอศรีสมเด็จเขตตะเวนตกพุน มาบุญข้าวนี้นำกระทงมาลอยล้อประเพณีให้สอดคล้องนิทานเข้าเพิ่นเล่ามา มีพญาเมืองพร้อมมาเหสีบุตรราชพ้นภัยพร้อมห้อมตุ่มสู่นครแท้แล้ว ครับเอ่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องชาวเมือง ชาวเมืองเปลือยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องชาวเมืองเปลือยทุกท่านครับที่ให้ ความร่วมมือร่วมใจมาสืบสานงานประเพณีว่ายน้ำบุญโขงเป็นวันที่ ฝ่ายตะวันตกเมืองที่3เมืองทอง ภายใต้การสนับสนุนของท่านนายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดอบต.เมืองทองอบต.นาโพอบต.แคนใหญ่อบต.หนองแก้วและอบต.สายสมบูรณ์ โรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ดโรงเรียนสตรีศึกษา2และโรงเรียนบ้านเมืองทอง เมืองทองเป็นเมืองร่วมสมัยทวารวดีและเป็นเมืองร่วมไทยสมัยเดียวกันกับเมืองโขงอยู่ห่างจากเมืองโขงมาทางทิศเหนือประมาณ20 กิโลเมตร ถือเป็นเมืองคู่แฝดกับเมืองโขงจนคนโบราณให้ชื่อรวมกันว่าเมืองโขงเมืองทอง หลักฐานที่ค้นพบคือคูน้ำคันดินล้อมรอบเมือง เมืองโขงเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ทุกอย่าง ประชาชนบริบูรณ์ด้วยคูณสุขด้วยทรัพย์สินเงินทอง เมื่อประมาณ80 กว่าปีที่ผ่านมาชาวบ้านโขงค้นพบไหทองคำซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของความเป็นเมืองทอง ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเมืองทองตำบลเมืองทองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดสัญลักษณ์ของเมืองก็คือไหทองคำ
Muang Thong was the same contemporary city as Muang Khong. It has about 20 kilometers north of Muang Thong. To City It was situated. Currently is the location of บ้านเมืองทอง เมืองทอง Sub-District เมืองร้อยเอ็ด
ในทวารวดีเป็นนครเจริญกา มีพญาทรงสร้างปกครองมันแก่มีไพพงหนาแน่นอุดมด้วยพืชพันธุ์ วันสำคัญสมมานามาโฮมเมืองแม้ เมืองสาเกตเทียงแท้ บ่มีเว้นวางปีทันเคย สำหรับพี่น้องชาวเมืองทองนะครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการแล้วก็ว่าที่ ร้อยตรีณรงค์ฤทธิ์เขาจันทร์รองผู้อำนวยการ ประภาสสีทองรองผู้อำนวยการชัยกรชัยนคร รอง
เมืองทองอยู่ไม่ไกลจากเมืองโขง คือดำรงความเป็นเมืองร่วมสมัย เมืองคู่แฝดกับเมืองประวัติศาสตร์ อยู่ห่างไกลประมาณ 20 กิโล คนโบราณ ก่อน เป็นเมืองที่อยู่เมืองร้อน คือด้วยกลุ่มอันใหญ่โต ไม่ตี ประชาชีและไหทองคำทั้งวัตถุโบราณมากนัก เห็นประจักษ์ตามภูมิทุกสา ต่างศรัทธามาหามาน้ำกันทั่ว
พี่น้องครับเบิ่งท่าลำท่าฟ้อน ขนาดถือไหนะครับยังงามส่ำนี้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องมีไหเก่าอยู่บ้านอย่าถิ่มนะครับลองมาเฮ็ดจังซี่เป็นการออกกำลังกายครับพี่น้อง จะเข้า
เป็นตาอ่อนซ่อนอาจารย์
ครับ ของเก่าของแก่โบราณอีสานเฮาบ่มีแนวถิ่มจักแนวครับพี่น้อง เพราะนั้นพ่อแม่พี่น้องอยู่บ้าน พ่อไหให้เก็บรวบรวมไว้ แล้วก็เอิ้นลูกเอิ้นหลานมาถือคนละหน่วย แล้วก็พากันฟ้อนแบบนี้จิตใจสิเบิกบานหัวลุกลุกใส่กัน สนองครับพี่น้องเฮ้ยเจ้า
แค่ คือหน้า ของบุซึ่งเป็น หนึ่งเดียวของโลก ได้ ประกาศ
โอ้สุดยอด
สู่ สาว